กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติยกระดับปฏิบัติการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า งดการเผา งดการรับซื้อ หรืออนุญาตให้ใช้ไทยเป็นทางผ่านผลผลิตทางการเกษตรที่เกิดจากการเผาจากประเทศใกล้เคียง
นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เป็นประธานการประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ณ ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด และหน่วยงานในระดับท้องถิ่น ร่วมประชุมผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์โดยในที่ประชุมได้มีการติดตามรายงานสถานการณ์ และแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงผลกระทบในปัจจุบัน ซึ่งยังคงมีผลกระทบเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่อยู่ จึงได้เน้นย้ำผ่านที่ประชุมว่าทุกหน่วยงานถือเป็นตัวแทนของรัฐบาล ที่ร่วมกันทำงานภายใต้พระราชบัญญัติ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จึงขอให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิด ทั้งการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนสถานการณ์อย่างทันท่วงทีการป้องกัน ปราบปราม และบังคับใช้กฎหมาย เพื่อควบคุมการเผาอย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะในช่วง สาม เดือนนี้ ไม่ว่าจะในพื้นที่ป่า หรือพื้นที่เกษตรกรรม หากฝ่าฝืนทำการเผาถือว่าผิดกฎหมายทันที และอีกหนึ่งแนวทางสำคัญ คือการงดการรับซื้อ และไม่อนุญาตให้มีการนำผลผลิตทางการเกษตรของประเทศใกล้เคียง ที่เกิดจากการเผาเข้าประเทศ หรือใช้ไทยเป็นทางผ่านเพื่อไปสู่ประเทศที่สาม เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ถึงความพยายามในการลดการเผา ลดมลพิษทางอากาศเพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนให้ได้มากที่สุด
ในช่วงสามเดือนนี้ต้องไม่มีการเผาป่าต้องไม่มีการเผาในที่โล่งแจ้งต้องไม่มีการเผาซากผลผลิตทางการเกษตรเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมหาศาลกับประเทศตลอดจนสุขภาพของพี่น้องประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ในที่ประชุมเนี่ยในส่วนที่มีการกำหนดว่าให้มีการเผาในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยในที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันหมดว่าเราตัดส่วนที่ออกไปเพราะฉะนั้นไม่มีการเผาแล้วนะครับ
ทั้งนี้กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้แต่งตั้งนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และนายเกียรติรายุห่วงทรัพย์ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี และโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นที่ปรึกษากองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พร้อมทั้งได้มอบหมายให้นายเกียรติรายุรับหน้าที่โฆษกของกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ผลการดำเนินงานต่างๆ สู่สาธารณะให้ประชาชนรับทราบ สัทวีศรีวิบูลย์รายงาน